สวัสดีครับสวัสดีพี่ทุกท่านนะครับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับรอบเช้านะครับรอบจิบกาแฟเบากับช็อตเด็ดพระเครื่องนะครับวันนี้ก็1ชุดเหมือนเดิมครับพี่นะครับ1ชุดอันเร้าใจในรอบเช้าของเรานะครับก็มีพระที่หน้าพระที่หลากหลายนะครับอีกเช่นเคยครับพี่นะครับใครเข้ามารับชมแล้วฝากกดถูกใจในคลิปนี้ไว้ด้วยนะพี่นะเอาไว้เป็นกำลังใจกันนะครับผมสำหรับช่องทางการติดต่อผมขึ้นไว้แต่เริ่มต้นแล้วพี่นะเน้นย้ำโทรจะไวกว่า เนี่ยโทรเข้ามาผมได้เลยพี่นะถูกอกถูกใจองค์ไหนนะครับราคาลดหย่อนกันได้นะครับนะพ่อค้าเป็นกันเองคุยง่ายอยู่แล้วพี่นะครับมาเริ่มเลยแล้วกันพี่นะครับสำหรับวันนี้ก็รายการแรกเอาเป็นพระกิ่งนะพี่นะพระกิ่งถือบัวนะวัดปราสาทบุญญาวาสครับพี่ปี06นะพระกิ่งหล่อโบราณถือบัวนะครับถ้าพี่ไม่เชื่อลองเข้าไปดูในระบบได้นะครับของเราการันตีในระบบได้เลยพี่นะครับพระกิ่งถือบัววัดปราสาทบุญญาวาส หล่อโบราณครับพี่อันนี้คือสภาพยังใช้คำว่าสวยนะ นะสวดทรงองค์เอวพระนะครับผิวพรรณธรรมชาติต่างๆยังใช้คำว่าสวยได้พี่นะพระดูง่ายด้วย วัดปราสาทนะครับปี06ครับพี่ถือบัวเอา700บาทนะครับไม่เหสวนครับพี่นะครับกรุวังบัว นะครับอันนี้เป็นเนื้อชินเขียวนะครับกรุวังบัวเพชรบุรีครับพี่นะครับไม่เหสวนนะ วังบัวเพชรบุรีจ๋านะครับแท้ดูง่ายเลยพี่ดูดิ แท้ดูง่ายเลยพี่เนี่ยอันนี้ต้องใช้คำว่าเดิมๆจริงๆพี่นะครับนะแกะออกจากตาบรับให้พี่ๆได้รับชมนะพี่นะยังมีคราบกาวและยางแดงติดอยู่เลยพี่ เอาไป700บาทนะครับวังบัวนะครับเพชรบุรีพี่นะ700บาทนะครับเหรียญ พ่อผางนะครับช้ำหน่อยแต่อร่อยนะครับเอาละพี่เอ้ยนะครับช้ำหน่อยแต่อร่อยนะครับ หลวงพ่อผางครับพี่วัดอุดมคงคาคีรีเขตนะครับหลวงพ่อผาง นะครับอันนี้ใช้คำว่าสวยนะเอา300พ่อผางนะครับพ่อผางช้ำๆหน่อยเอา300บาทนะครับ หลวงปู่สุขครับพี่นะครับองค์นี้จะเป็นพิมพ์ครุฑ นะครับเป็นพิมพ์ครุฑด้านหลังมียันครับพี่ นะครับนะด้านหลังมียันครับพี่นะครับทรงครุฑด้านหลังยันอุดยังอยู่ครับพี่นะอุดเดิมด้วย700บาทนะครับ700บาทแล้วก็เหรียญ นี้เป็นเหรียญของหลวงพ่ออะไรนะครับอุปชาวัดบ้านทวน นี่ดูเนื้อเนี่ย รอยแต้มรอยเชื่อมห่วง นะครับเนื้อรอยแต้มรอยเชื่อมห่วงครับพี่นะครับอุปชาวัดบ้านทวนเฮ้ยเหรียญนี้มีรอยจานด้วยจ้ะพี่จ๋านะครับในรอบเช้าๆของเรานะครับในรอบเช้าๆของเราพี่นะครับเหรียญนี้มีร่องรอยในการจานเอา900บาทนะอุปชาวัดบ้านทวนครับพี่เหรียญนี้เหรียญเดิมธรรมชาติแน่นอนพี่900บาทนะครับ900บาทองค์ต่อไปครับพี่นะครับสำหรับองค์นี้จะเป็นรูปหล่อออกพายเงิน นะครับรูปหล่อออกพายเงินอันนี้ต้องใช้ว่าพายเงินเขาสวยเขาดั้งเดิมอยู่แล้ว นะครับพายเงินสวย และดั้งเดิม เอาไปในราคาเบาๆนะพี่นะนับเอาไป400บาทเนี่ยรูปหล่อโบราณนะพี่400บาทนะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระเปิดโลก นะครับเปิดโลกครับพี่อันนี้เป็นของ เพชรบุรีนะครับเหมือนเดิมครับพี่นะครับกูเดียวกับมเหสวนเลยนะครับนะมาที่เดียวกันพี่นะครับชุดเดียวกันบ้านเดียวกันนะครับองค์นี้เป็นพิมพ์พระเปิดโลกครับพี่เนื้อชิ้นเขียว โอ้โหชิ้นเขียวเหนียวซับนะนะครับนะชิ้นเขียวเหนียวซับครับพี่แท้ดูง่ายนะครับเอาแบ่งปันเลยเอาไป500นะครับเปิดโลกเอา500 บาทนะครับเปิดโลก500แล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงพ่อลีนะครับออกวัดปากคลองกุ้ง นะออกวัดคลองกุ้งครับพี่ พ่อลี นะครับพ่อลีเนื้อสวยนะรอยนี่มือนี่ย่นเลยพี่เห็นไหม พ่อลีเอา900นะวัดปากคลองกุ้งพี่พิมพ์พนมมือนะพนมมือจะออกวัดปากคลองกุ้งนะครับ เดิมแน่นอน2496ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดนะลองพิมพ์เข้าไปดูพี่นะครับ24กว่าแน่นอนแต่จำไม่ได้ว่า2496หรือ249อะไรนี่แหละพี่ประมาณนี้นะ นะครับแล้วก็หูยันลพบุรีพี่ เนื้อนี้อาจจะมีรอยปีรอยแยะรอยร้าวและรอยลั่นนะครับนะทั่วทั้งองค์พระอยู่แล้วนะสำหรับหูยันลพบุรี นะครับซึ่งพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบนะครับนะ ความเก่านะครับความเก่าและธรรมชาตินะครับอันนี้เหมาะนะครับต้องใช้ว่าเหมาะเลยดีกว่าหลังลายผ้าเดิมครับพี่นะครับรอยปีรอยแจ๊รอยระเบิดรอยร้าวรอยลั่นนะครับมาครบทุกรอย700 บาทนะครับหูยาน หูยาน700นี่เลยพี่พ่อกวยแท้ดูง่ายสบายตานะครับแม่นางกวักนะครับแม่นางกวักกับพี่เป็นเนื้อดินนะครับดินเขาจะดินแบบว่าออกโซนแดงหน่อยนะครับอมแดงๆนะครับนี่คือแม่นางกวักหลวงพ่อกวยนะครับอันนี้น่าจะใช้คำว่าแท้แรดูง่าย400 บาทนะครับแม่นางกวัก แม่นางกวักแล้วก็พระปิตาครับพี่นะครับอันนี้จะเป็น ยันน่องนะครับยันน่องอาจจะเป็นสายใต้ก็ได้นะครับนะซึ่ง การหล่อโบราณนะครับเราต้องพิจารณาแบบลึกซึ้งหน่อยนะครับองค์นี้นะด้านหลังก็จะเป็นตัวยันอยู่แล้วนะครับซึ่งยันจะไม่ล้ม นะครับยันจะไม่ล้มและยันจะไม่เส้นเล็กแน่นอนนะครับนะเส้นเขาจะเส้นแบบว่า เท่าเทียมและเท่าขนมจีนนะพี่ดูเส้นเขาดิ การปั้นนะครับนะอันนี้สวยเลยล่ะพี่นะลงตัวเลย700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็หลวงพ่อยอด นะครับหลวงพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่นะรุ่นแรกนะหล่อโบราณรุ่นแรกนะนะครับแต่ถ้าออกต่างวัดจะพิมพ์จะยืดๆกว่านี้หน่อยนะครับนะพิมพ์จะสูงๆยืดๆนะองค์ใหญ่ๆกว่านี้หน่อยพ่อยอดวัดหนองปลาหมอครับพี่700 บาท นะครับพ่อยอด700พ่อยอด700องค์นี้แลดูง่ายนะครับองค์นี้จะเป็นพินัยกรรมครับพี่น่าจะเป็นพิมพ์กรรมการ นะครับพินัยกรรมพิมพ์กรรมการดูหน้าดูตานะครับนะไม่ว่าจะเป็นริ้วรอยด้านบน ความลึกของตานะครับนะแก้มเส้นขีดต่างๆและเนื้อว่านนะครับเป็นส่วนประกอบที่สำคัญนะครับนะซึ่งขาดไม่ได้ในการพิจารณา เอา900 บาทนะครับพินัยกรรม05 900 บาทนะครับ องค์นี้เขาว่าออกวัดนกครับพี่ หลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่าวัดนก วัดนกเอา600 บาทนะครับวัดนก600ลีลาเม็ดขนุนครับพี่เนี่ยพระลีลาเม็ดขนุนอุ้ยเม็ดขนุนนี้แม่งบางเชียบเร็วพี่ เนี่ยบางและได้เดิมด้วยดิ เห็นไหมบางและไม่ใช่บางธรรมดานะบางและได้เดิม เอา400นะเม็ดขนุน400 บาทนะครับ400 บาทแล้วก็พระปิตาครับพี่นะพระปิตาองค์นี้จะเป็นพระปิตาบิมปั้นนะครับหลวงพ่อแก้วออกวัดปากทะเลหรือเปล่านะครับนะองค์นี้ขออนุญาตนำคัตเตอร์แกะให้พี่ๆได้รับชมด้านหน้าดีกว่า เดี๋ยวสักครู่เดียว นะครับเดี๋ยวสักครู่เดียวพี่นะผมพยายามจะนำคัตเตอร์นะครับนะซึ่งต้องใช้คัตเตอร์แกะเพราะว่ากรอบเขาแน่นนะครับกรอบเขาแขวนมาดูดิรอยร้าวด้านหน้ายังอยู่เลยเนี่ยแขวนใช้งานจริงนะครับไม่มีอิงนิยายนะครับของเราใช้งานจริงๆครับพี่ เอา900 บาทนะครับพิมพ์ปั้น เนี่ยดูดิอยากใยเนี่ยขึ้นยันใยแมงมุมอะพี่เนี่ยไม่ใช่อยากใยธรรมดานะ มาแบบเป็นใยแมงมุมเลย เอาไปในราคาแบบแบ่งปันเลยเอาไป900 บาท900 บาทนะครับ900เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่ตลับกันหน้านะพี่นะครับกันหน้าโดนโลหะกระแทกนะครับต้องใส่ไว้900 บาทนะครับอันนี้ได้เดิมพี่นะครับได้มาเดิมๆผมก็แบ่งให้นะครับองค์นี้จะเป็นพระผงเล็บมือครับพี่ อันนี้เป็นพระผงเล็บมือของหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับออกวัดอะไรนั่นโรงเรียนนะเดี๋ยวพี่นะบางทีลืมชื่อนะครับไปรู้ว่าเป็นของหลวงปู่สุขวัดโพไซทองแน่นอนนะครับบางทีลืมชื่อครับพี่เนื้อผงพุทธคุณ เอา700นะครับหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง700 บาทนะครับ700แล้วก็เหรียญพ่อเดิมครับพี่เหรียญนี้ใช้ช้ำจริง นะครับเหรียญนี้นี่ใช้แบบช้ำจริงๆครับพี่เอา600นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิม พ่อเดิมครับพี่เนี่ยครับเนื้อแบบนี้พี่ๆจะปล่อยให้พลาดมือได้อย่างไรอ่ะพี่ๆจะปล่อยพลาดมือได้อย่างไรอ่ะพี่ นะครับเหรียญหลวงพ่อเดิมเอา600 บาทนะครับเป็นพิมพ์ต้อหรือเปล่านะครับอันนี้เราช่วยพิจารณานะครับนะสำหรับเหรียญอันนี้จะเป็นหล่อโบราณพี่จอบ นะครับจอบเนื้อสวย นะพี่ดูได้นะพี่นะขึ้นมาเป็นเกล็ดก็ดีเลยนะพี่นะจอบนี่สวยเลยล่ะ นี่ดูเนื้อดิ เอา600นะพี่นะจอบ600 บาทนะครับองค์นี้เลยพี่นะครับสื่อต้องใช้ว่าเราได้เก่าได้แห้งและทางเราได้ธรรมชาติจริงๆนะครับนะจิตรดาครับพี่นะครับทางเราได้เก่าแห้ง ดูดิแล้วดูคราบดิ สำหรับองค์นี้พี่นะจิตรดาเอา900นะครับ900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็จอบเล็กเลยพี่นะครับจอบใหญ่ต่อจอบเล็กเลยแล้วกันนะครับ สวยคมชัดลึกครับพี่นะครับคาบเบ้าเดิมสวยคมชัดลึก นะองค์นี้เอา900พี่จอบเล็ก นะครับจอบเล็กเอา900 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่นะครับเป็นพิมพ์หัวจรวดแบบนี้พี่นะครับหลวงพ่อทับวัดอนงครับพี่เนื้อเมฆสิทธิ์ สวยนะ เนื้อไม่ใช่ไม่สวยสวยนะพี่นะนะเมฆสิทธิ์นะเอา500นะเมฆสิทธิ์500แล้วก็องค์นี้แนววัดปากของกุ้งพิมพ์สามเหลี่ยมนะครับมีพิมพ์ใบโพไปแล้วนี่เป็นพิมพ์สามเหลี่ยม สามเหลี่ยมเอา เอาไป700 บาทแนววัดปากคลองกุ้ง700เหรียญครับพี่แนวเหรียญนี้จะเป็นเหรียญของ ด้านหน้านะพี่นะด้านหน้าก็จะมีความพลิ้วไหวอยู่แล้วนี่ครับนะซึ่งพระได้เดิมได้ธรรมชาตินะครับแล้วดูเนื้อด้านหลังนี่ แนววัดอโศการามนะครับนะพระอาจารย์ลี เอา900 บาทนะครับพระอาจารย์ลี900หลวงพ่อจุนเนี่ยพี่นะหลวงพ่อจุนครับพี่วัดโคกบำรุงราษฎร์ใช่ไหมนะครับถ้าจำไม่ผิดนะ สายราชบุรีพี่นะเป็นพระหล่อโบราณนะหลวงพ่อจุนวัดโคกบำรุงราษฎร์ใช่ไหมอันนี้เอา900 บาทนะครับหล่อโบราณที่พี่นะเหรียญหล่อสายราชบุรีนานๆจะเจอสักองค์ นะครับนานๆจะเจอสักองค์ครับพี่เอาแบ่งให้นะ900 บาทนะครับ อันนี้จะเป็นวัดพับครับพี่นะครับพิมพ์สมาธิ แนววัดพับเอา300 บาท นะครับ ปกครับพี่นะวันนี้จะเป็นปกเนื้อชินเขียวนะครับสำหรับ วันนี้ที่ได้มาพี่นะเป็นเนื้อชินเขียวทั้งนั้นเลยพี่อันนี้เป็นปกนะครับอันนี้จะเป็นปกของพิจิตร ชินเขียว ชินเขียวเอา300นะครับชินเขียว300แล้วก็ องค์นี้พี่นะครับเป็นของหล่อโบราณนะครับเขาว่าเป็นของหลวงพ่อเพชรพิจิตรนะ นะครับนะนั่งบัวแบบนี้พี่แนวเขาเป็นของหลวงพ่อเพชรพิจิตร นี่ดูดิ แนวหลวงพ่อเพชรเอา400นะครับพ่อเพชร400หลวงพ่อเดิมครับพี่นะครับเป็นพระปิตาเนื้อตะกั่วสองหน้านะครับเนื้อตะกั่วสองหน้ารอยเขาเรียกอะไรรอยลวดยังขดอยู่เลย เนี่ย เอาไป900 บาทนะครับ900 บาทหลวงพ่อเดิมนะครับแล้วก็เหรียญอีกหนึ่งเหรียญแนวซึ่งเหรียญนี้เป็นเหรียญหลวง เหรียญทำรังสี แนวซึ่งด้วยความคมด้วยความแห้ง นะครับด้วยความคมด้วยความแห้งองค์นี้เอาไป500นะครับทำรังสี500 บาทนะครับ องค์นี้นะครับจะเป็นพระชัยครับพี่คล้ายๆของท่านเจ้ามาวัดสามปื้มนะพี่นะแนวคล้ายๆเลยนะครับคล้ายกับขา เนื้อเหลืองอมเขียว นะครับเนื้อเหลืองอมเขียวเอาไป900 บาทนะครับกะลาแกะ อันนี้น่าจะเป็นศิลป์อาจารย์ปิ่นนะนะครับอาจารย์ปิ่นครับพี่ โอ้ยปลายมีแกะเดิมมากนะครับนี่ดูดิ จานเป็นแถวเป็นระเบียบเรียบร้อย เอา700 บาท นะครับองค์นี้นะขอ700 บาทนะครับ700 บาทแล้วก็อันนี้จะเป็นบัวเล็บช้างใช่ไหม วัดคลองขอมเนี่ย โอ้โหพี่ดูดิ นะครับสวยมากเลยพี่นะไม่ว่าจะเป็นกระแสโลหะคราบความเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นกระแสโลหะหรือคราบความเก่านะครับปูสุกปากคลองมะขามเท่าองค์นี้ขอ1,500นะครับ 1,500 บาทนะครับแล้วก็เหรียญ เหรียญนี้จะเป็นเหรียญพระวรยานมุนีแนววัดพระศรีรัตนมหาธาตุพิษณุโลกครับพี่ แนวเหรียญพิษณุโลกจ๋า2491 2491แบ่งปันพี่เอา900นะครับ900 บาทนะครับ องค์นี้พี่สะดุ้งกลับ นะครับสะดุ้งกลับครับพี่เนื้อผงยานะครับหลวงปู่บุญวัดกลางบางแก้ว นี่ดูเนื้อดิ องค์นี้พี่ดาวสะดุ้งกลับนะเนื้อเรียกเนื้อผงยาเนาะเอา1,500 1,500 บาทนะครับปิดตาสอดเข่านั่งยองสอดเข่าพี่อาจารย์เจ๊ก คือจัดมาให้พี่ๆสายใต้โดยเฉพาะเลยพี่นะครับเนื้อน่าจะดูง่ายสบายตา นะครับเนื้อน่าจะดูง่ายสบายตาพี่เอา900นะครับ900 บาทนะครับ ขอราคาเดียวนะพี่นะเรียมเงินด้วยขอ900 บาทนะครับอันนี้เหรียญหลวงพ่อจง เหรียญหลวงพ่อจงครับพี่แนววัดหน้าต่างนอกอันนี้เป็นเสมาใหญ่นะครับเขามีเสมาเล็กเสมาใหญ่ครับพี่2485นะครับ2485นี่คือเดิมแน่นอนนะครับนะการันตีความเดิมไม่ได้เลยพี่ นะครับเอาไป900 บาทนะครับหลวงพ่อจงนะครับพ่อจงเอา900พ่อจง900ปู่สุขปากคลองมะขามเท่านะครับหลวงปู่สุขปากคลองมะขามเท่า รอยผิวเลยพี่ตะไบเนื้อเหลืองเอา900 บาทนะครับ900 บาทแล้วก็องค์นี้พี่นะหลวงปู่สุขวัดโพไซทอง นะครับปู่สุขวัดโพไซทอง เห็นไหมรอยเม็ดผดเม็ดเดือดเนี่ย องค์นี้นะครับเอา500นะครับปู่สุขวัดโพไซทอง500 บาทนะครับ องค์นี้พี่นะบางขุนพรหม อันนี้จะเป็นบางขุนพรหมครับพี่ โอ้โหดูปั๊มตายางเนี่ย นะพี่ดูตายางดีบางๆตายางแบบเรือนรางเนี่ยตายางบางๆตายางแบบเรือนรางครับพี่อันนี้เก่าขากรอบไปนะ เอา 1,500 บาทแนวหลังตายาง 1,500 บาท นะครับ องค์ต่อไปนะครับองค์นี้จะเป็นพระสมเด็จครับพี่ฐานคู่นะครับฐานคู่บางขุนพรหมนะครับองค์นี้บางขุนพรหม 100% อยู่แล้วเอา500เนี่ยดูเนื้อดิ เอา500 บาท นะครับองค์นี้นะครับฐานคู่ครับพี่บางขุนพรหมเอา500เอาแบบแบ่งปันกันดีกว่าพี่ขอ500 บาท นะครับ มาต่อครับนะสำหรับรายการต่อไปนะครับองค์นี้พี่พิมพ์ปั้น นะครับอันนี้เป็นพิมพ์ปั้นเนี่ยพี่รอยลวดชัดเจนเลยเนี่ยดูเนื้อเนี่ยนะครับหลวงพ่อแก้วพี่ออกวัดปากทะเลเนี่ยพี่นะพิมพ์ปั้น สวยเดิมธรรมชาติ เนี่ยดูเนื้อเนี่ย สำหรับองค์นี้นะครับนะก็จะเป็น พิมพ์ปั้นนะครับออกวัดปากทะเลเอาเบาๆนะพี่นะ เอา1,500 1,500 บาทนะครับ 1,500 บาทสมเด็จครับพี่นะวัดระฆังเลยจ้ะนะครับวัดระฆังเลยจ้ะพี่จ๋าดูเนื้อเนี่ย เนี่ยพี่ๆลองดูเนื้อนี่นะครับใครพลาดแล้วพลาดเลยนะราคาโปรโมชั่นช่วงเช้าของเราแนววัดระฆังกับพี่รงรักปิดทองด้วย องค์นี้อาจจะโดนลอกคราบรักคราบทองออกแต่ยังพอได้เห็นและได้ศึกษาครับพี่นะไม่ว่าจะเป็นด้านข้างรอยสับตอก ร่องรอยการลงรัก นะครับเนี่ยรอยสับตอกและร่องรอยการลงรัก นะครับนี่เนื้อเนี่ยแม้ข้ามน้ำมันตังอิ้วพี่นะ น้ำมันตังอิ้วเป็นตัวประสานนะครับเนื้อพระสมเด็จซึ่งก็ต้องเห็นปราปรายอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นธรรมดา เนี่ยดูเนื้อเดี๋ยว เอา 2,900 บาทนะครับนะ 2,900 บาทนะครับรายการสุดท้ายและท้ายสุดกับพี่นะครับหลวงปู่ทวดพิมพ์หน้าใหญ่ นะครับพิมพ์หน้าใหญ่กับพี่97นี่ดูเนื้อเนี่ยนะครับนะโอ้โหพี่เอ้ยนะครับพระรอด97ผมบอกเลยว่าใครไวใครได้ นะครับใครไวใครได้พี่ 1,999 บาท นะครับนะ 1,999 บาทนะพี่นะครับเป็นราคาโปรโมชั่นช่วงเช้าของเราพี่นะครับดูง่าย พระได้สไตล์เดิม 1,999 บาทนะครับช่วงเช้าก็มีประมาณนี้นะครับพี่พี่ที่สนใจรายการไหนในพี่นะสายด่วนสายตรงเข้ามาผมได้เลยพี่นะพร้อมรับสายเสมอวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ